YouTube โอนเงินวันไหนแล้วกี่วันได้รับเงิน
เราสามารถพิชิต 100 เหรียญได้เป็นที่เรียบร้อยนะครับผม
สวัสดีครับ เหมือนที่ได้กล่าวไปต้นคลิปแล้วนะครับผมช่องของเราได้รับ100เหรียญจาก YouTube นะครับ100เหรียญเนี่ยจะเข้าวันไหนนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะ ก่อนที่เราจะได้เงินนะ เราก็ต้องมี Google AdSense แบบในภาพนี้ก่อนนะครับ นี่ครับรายได้ของคุณหรือช่องของเรานะครับ100เหรียญนะครับผมถึงเกณฑ์การชำระเงินเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
สวัสดีครับผมช่องท่องเที่ยวพาเพลินของเราวันนี้นะครับผมทำคลิปมาขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับผมที่กด Subscribe นะครับและเข้าชมวิดีโอในช่องของเรานะครับจนเราสามารถพิชิต 100 เหรียญได้เป็นที่เรียบร้อยนะครับผมวันนี้นะครับก็เลยอยากแบ่งปันโอกาสนะสำหรับเพื่อนๆสมาชิก YouTube หรือเพื่อนๆใหม่ๆนะครับที่อยากมีรายได้นะครับผมไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปนะครับผมวันนี้นะผมก็จะมาแบ่งปันนะให้ทราบว่าวิธีได้เงินจาก YouTube ได้ยังไงนะครับผมและ YouTube เขาจ่ายจริงไหมเขาจ่ายยังไงคลิปเนี้ยผมจะนำเสนอให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้รับชมกันนะครับผมว่า YouTube เงินเข้าวันไหนนะครับผมและเราได้รับเงินวันไหนนะครับผมต้องทำอย่างไรบ้างคลิปนี้นะครับมีคำตอบนะครับผมชอบฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมเดี๋ยวไปชมกันเลย
เมื่อเราครบเงื่อนไขของ YouTube นะครับครบ100เหรียญนะครับทาง YouTube นะครับจะส่งอีเมลมาให้เรานะครับผมในทาง Gmail นะครับ แบบข้อความแบบนี้เลยนะครับ เราได้ส่งการชำระเงินของคุณนะครับเมื่อวันที่ 22 เมษายนนะครับ หากคุณไม่ได้รับเงินภายใน 5 วันทำการให้ติดต่อที่ ธนาคารของคุณนะครับผมจะมีข้อความแบบนี้มาให้เสร็จปุ๊บเราก็ลงชื่อเข้าใช้นะครับ นี่ครับ YouTube ได้ทำการโอนเงินของเราเมื่อวันที่ 22 เมษายนนะครับการชำระเงินอัตโนมัตินะผ่านบัญชีธนาคารและหักภาษีเมื่อวันที่ 21 นะครับผมตามภาพเลย แถมมาแล้วครับวันที่ 24 ครับ ได้รับเงินนะครับ ระบุว่าประเภทการโอนเงินจากต่างประเทศนั่นหมายความว่าวันที่ 22 YouTube โอนเงินให้เราวันที่ 24 ธนาคารอนุมัติครับเห็นไหมครับไวมากไม่ถึง 1 อาทิตย์สำหรับของผมนะส่วนของเพื่อนๆไม่ทราบนะครับว่าใช้เวลานานเท่าไหร่อาทิตย์หรือ 15 วันนะผมไม่แน่ใจนะครับแต่ของผมเนี่ย 2 วันทำการเองนะครับไวมากเลย ในส่วนต่อไปนะครับผมก็สำหรับเพื่อนๆนะที่ ต้องการที่จะมีรายได้นะครับ เปิดสร้างรายได้จาก YouTube สิ่งแรกนะครับผมต้องมีผู้ติดตามอย่างน้อย 1,000 คนนะครับ และก็จำนวนการรับชม 4,000 ชั่วโมงนะครับ เมื่อครบเงื่อนไขนี้นะครับ เราก็จะสามารถเปิดสร้างรายได้จาก YouTube ได้เลยนะครับผม ส่วนอันนี้นะครับก็คือ YouTube Studio นะครับผมเราก็สามารถที่จะปรับแก้ไขนะครับ เข้าดูสถิติช่องของเรานะครับผมและเนื้อหาอื่นๆอีกมากมายเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นยอด Subscribe นะครับรายได้ในแต่ละ สัปดาห์ในแต่ละเดือนนะครับผมผ่าน YouTube Studio ก็สรุปท้ายคลิปอีกครั้งหนึ่งนะครับผม YouTube โอนเงินให้ผมวันที่ 22 นะครับผมแล้วก็ธนาคารอนุมัติในวันที่ 24 เพราะฉะนั้นนะครับผมสำหรับของผมนะ ผมได้เงินวันที่ 24 นะครับ ใช้เวลาเพียงแค่ 2 วันนะครับผมนี่ครับเราได้รับจริงๆนะ ได้รับไวมากนะครับ ไม่ถึง 2 อาทิตย์ ไม่ถึง 1 อาทิตย์นะครับผมชอบฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยครับ สวัสดีครับ